อาหารมื้อนี้ค่ะ จูนทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำใสค่ะ นี่แหละค่ะ ใช้กระดูกเล้งต้มน้ำซุปเนาะ เดี๋ยวจูนขอทำไปกินก่อนนะคะ มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำใสค่ะ นี่แหละค่ะ ที่จูนจะกินวันนี้เนาะ นี่เลยค่ะ มาค่ะ แซ่บๆด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ได้เวลามากวากแล้วค่ะ จูนเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวค่ะ ลูกชิ้นหมูน้ำใสค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆแต่แซ่บ น้ำซุปแซ่บค่ะ อันนี้ก็ จูนบ่ได้ปรุง จูนก็สิใส่กระเทียมเนาะค่ะ ปรุงให้เบิ่งค่ะ ว่าคันเวลาจูนกินกระเทียมเจียว ไอ้นี่ อันกระเทียมหมูกรอบไหมคะ อันน้ำพริกหมูกรอบ เฮ็ดเอง <laughs> โฆษณาก่อนค่ะ ส่วนนี้ต้นหอมผักชีใส่เรียบร้อยแล้ว พริกแอนน้ำมันงาค่ะ พริกและกระเทียมในน้ำมันงา จูนก็จะใส่ให้หมด นี่แหละ จะได้หอมๆ นี่เลยค่ะ เอาวางไว้ก่อน น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ พอค่ะ พริกไทยขาวป่น นี่ค่ะ จูนมักจูนก็ใส่หลายๆค่ะ มักกิน พริกไทย ส่วนพริกป่นเอาไว้ก่อนค่ะ เผื่อมันเผ็ดบ่เผ็ดจั่งใดจั่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะวิธีจูนปรุงค่ะ บ่ใส่น้ำตาลแล้วค่ะ น้ำซุปแซ่บแล้ว มาพี่น้อง เดี๋ยวจูนผสมก่อนค่ะ ถั่วงอก ผักกาดหอม ใบสปิแนช พร้อมเวลา พร้อมแซ่บค่ะ The time now 4:50 p.m. I'm gonna have rice noodle soup, yeah, pork meatball noodle soup. Come, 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 come. มากินแซ่บๆกับข้อย มา มา แซ่บ กับกะปิตามเคยค่ะ มาพี่น้อง นางงามสิลุย ชิยมแล้ว ชิยมแล้ว เส้นเล็ก เส้นเล็ก Fermented shrimp paste กะปิตามเคย ของอร่อยต้องกินกับกะปิ ถั่ว แซ่บค่ะ บ่ทันใดน้ำมูกสิไหลโอ้ยเนาะนางงามก็ได้ หัวไชเท้าหวานๆ หมูสามชั้นกรอบๆ คันอยู่บ้านเฮา ร่อยก่อนค่ะ คันจูนกินจูนบ่ค่อยปรุงแม่ค่ะ อันคันจูนไปกินร้านให้จูน เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำใส จูนบ่ปรุงเลย กินแต่กะปิกับบักพริกบักพริกขี้หนู เล้ง เปื่อยดีจ้ะนาย ซื้อมาเมื่อวานค่ะ เห็นแล้วก็คิดอยากกินก๋วยเตี๋ยว โอ้ยพี่น้อง สักแป๊บก่อนค่ะ มาจ้ะ แป๊บดีคักจูนก็ได้ กะปิอร่อย จูนเริ่มเหงื่อแตก บักพริกอันนี้มันเผ็ดคักเลยจ้ะ แต่มันหอม มันหอมกว่าบักพริกนี่ค่ะ บักพริกนี่กับเผ็ด แต่พริกนี่เผ็ดหอม แฟนจูนน่ะบ่ค่อยมากินพวกน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ค่ะ <laughs> เป็นคนกินง่ายอยู่เด้แฟนจูนแต่ว่า เราก็ต้องเลือกกินที่เรามักเนาะค่ะเนาะอันไหนเราบ่มักเราก็บ่กิน คันสิตักให้นิดนึงเราก็พอได้ซิมนำอยู่คันสิกินอีหลีจริงจังเราบ่เอาค่ะเราบ่กิน <laughs> จะจูนกินผู้เดียว เปื่อยดี วางไว้ไหนล่ะ วางไว้ข้างก่อนค่ะ จูนต้มโดมค่ะ เลือดเปื่อย เนื้อแตก เฮ้ยจะแม่นคักซะนางงามเผ็ด ลูกชิ้นหมู หมดความสิเว้า หวาน หัวไชเท้าหวานมาก จับตะเกียบลุยหลุดลุยหลุดอยู่ ว้าว มันคือหมูสับ อยากได้หมูสไลด์ เขาบ่มีขายหมูสไลด์ค่ะ แบบชาบูไหมคะบ่มี มีแต่หมูแบบสไลด์อันที่จุดเอามาย่างนะคะ แต่คันสไลด์แบบชาบูบ่มีเลยมีแต่เนื้อ อยากกินหมูสไลด์ชาบู มังกรพ่นไฟ ว้าพี่น้องค่ะ เผ็ด อิ่ม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้กินง่ายๆค่ะ แต่ก็แซ่บค่ะ อิ่มท้องเป๊ะ <laughs> อิ่มคักๆ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ